สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมา Deep Dive กัน กับแลนด์มาร์คใหม่ใจกลางสยามสแควร์เลยครับ AIS SIAM ครับ
อ๋อค่ะ ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน เพิ่งเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลที่ AIS เขาประกาศออกมาเลย เมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ ก็น่าสนใจว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ สร้างมาเพื่อใคร แล้วจะมอบประสบการณ์แบบไหนให้เราบ้าง
หลักๆที่เขาเน้นเลยคือแนวคิด Community Play Space ครับ ที่บอกว่าออกแบบมาเพื่อ Gen C โดยเฉพาะ
อืม คำว่า Gen C นี่ AIS เขาให้นิยามน่าสนใจนะคะ คือ Creative Generation
ครับ ไม่ใช่แค่เรื่อง Generation ตามอายุแล้ว
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าไม่จำกัดเลย เพศวัยหรืออาชีพ คือใครก็ได้ที่มีใจสร้างสรรค์ เป็นตัวของตัวเอง กล้าแสดงออก
อือหือ ดูเปิดกว้างมาก
ค่ะ แล้วก็มีแนวคิดหลักที่แบบว่าชวนให้มาใช้ชีวิตเต็มที่เลย ลองให้ฟิน กินให้แฟด เล่นให้สุด หวีดให้ลั่น ทำให้จึ้ง
โห ฟังแล้วมีพลังดีนะครับ ซึ่งก็ตรงกับที่คุณสมชัย ซี อี โอ AIS บอกไว้เลยว่า สยามเนี่ยเป็นศูนย์กลางความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
AIS สยามก็เลยเหมือนเป็นพื้นที่ที่มาสนับสนุน Gen Z กลุ่มนี้ ด้วยเทคโนโลยีของเขา ทั้ง AIS ไฟว์ จี แล้วก็มี Wi-Fi เจ็ด ด้วยนะ
ค่ะ เอาเทคโนโลยีมาผสมกับไลฟ์สไตล์ดิจิทัล ความบันเทิงต่าง
ครับผม แต่คำว่า Community Play Space เนี่ยก็น่าคิดนะ มันต่างจากแค่การเป็นช็อปหรือศูนย์บริการยังไง
ๆ นั่นสิคะ คือมันน่าจะเน้นเรื่องการที่คนมาเจอกันมาทำกิจกรรมร่วมกันมากกว่าแค่มาซื้อของหรือจ่ายบิลแบบเดิม
อืม เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ในพื้นที่จริง
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจว่าทำไมค่ายมือถือถึงเลือกกลยุทธ์แบบนี้
น่าคิดตามเลยครับ ทีนี้ลองมาดูข้างในกันบ้างดีกว่าว่า สี่ ชั้นของเขาเนี่ย มีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่ชั้น หนึ่ง ก่อนเลย Cafe and Experience Space คอนเซปต์คือ ลองให้ฟิน กินให้แฟต
อ๋อ ชั้นนี้เป็นคาเฟ่
ใช่ครับ แต่จุดเด่นคือ เขาเปิดรับทุกคนเลย ไม่ใช่แค่ลูกค้า AIS
เอ้าเหรอคะ อันนี้ดีจัง คือใครเดินผ่านก็แวะเข้าไปได้
ใช่ครับ เหมือนกับการสร้างความผูกพันกับแบรนด์ผ่านประสบการณ์ไลฟ์สไตล์ก่อน
อืม เข้าใจได้ค่ะ แล้วก็มีกาแฟสูตรพิเศษ AIS SIAM Blend จาก Beans ด้วย แล้วก็มีเบเกอรี่จากเชฟบุริน
ครับ ลูกค้า AIS ก็ใช้ Points ลดได้ตามสไตล์เขา แล้วก็มีโซน Experience ให้ลอง gadget สินค้าดิจิทัลใหม่
อืม ตรงนี้แหละที่เทคโนโลยีอย่าง Wi-Fi เจ็ด น่าจะมีบทบาท ให้ลองโหลดลองเล่นฟีเจอร์ได้แบบเร็วๆ ลื่น
ๆ ใช่เลยครับ ขยับขึ้นไปชั้น สอง เป็น Co Playing Space พื้นที่เล่นให้สุด
ๆ อันเนี้ยเดาได้เลยต้องเกี่ยวกับเกมแน่
ถูกต้องครับ มีทั้ง PlayStation ห้า Nintendo Switch บอร์ดเกมก็มีนะ แล้วก็มี Game Master คอยดูแลด้วย
ๆ โอ้ ครบเครื่องเลย มีแบบพอร์ตส่วนตัวให้นั่งเล่นหรือดูหนังก็ได้เหรอคะ
ใช่ครับ ดูหนังซีรีส์ผ่านสมาร์ททีวีได้เลย
อือหือ ชั้นนี้น่าจะถูกใจคอเกม คอซีรีส์มาก ๆ ซึ่งเทคโนโลยี ห้าจี ที่เน็ตเร็วแรงไม่ delay ก็น่าจะตอบโจทย์ตรงนี้พอดี
ใช่ครับ ทำให้เล่นให้สุดได้จริง ๆ ต่อไปชั้น สาม ครับ AIS SIAM Hype Space
Hype Space อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ collaboration ครับ ทำงานร่วมกับ partner ต่างๆ จัดกิจกรรม เน้นพัฒนาทักษะ สร้างแรงบันดาลใจหรือที่เรียกว่าหวีดให้ลั่นกับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามา
อ๋อ เหมือนเป็นพื้นที่จัดเวิร์กช็อปหรืออีเวนต์พิเศษอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
น่าจะประมาณนั้นครับ เป็นการสร้าง community จริง ๆ จัง ๆ ให้คนมาเรียนรู้ มาเจอกัน มาสร้างสรรค์อะไรด้วยกัน
ค่ะ อันนี้น่าจะช่วยต่อยอดความเป็น Creative Generation ได้ดีเลย
เขาบอกว่ารอติดตามเซอร์ไพรส์จาก partner ได้เลย
น่าสนใจค่ะ
แล้วก็ชั้นบนสุดชั้น สี่ AIS SIAM Studio ครับ อันนี้ตรงตัวเลยทำให้จึ้ง
สตูดิโอสำหรับครีเอเตอร์โดยเฉพาะเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะ ให้เข้ามาใช้สร้างคอนเทนต์แบบมืออาชีพได้เลย อุปกรณ์ครบ
โห อันนี้ตอบโจทย์คนทำคอนเทนต์ยุคนี้มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นจุดที่ Wi-Fi เจ็ด แสดงพลังเต็มที่เลย ทั้งสตรีมมิ่งทำงานกับไฟล์ใหญ่ ๆ อัปโหลดเร็ว
ใช่เลยครับ ช่วยให้การสร้างสรรค์มันไม่สะดุดจริง
ๆ ค่ะ แต่การสร้างพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ ใจกลางสยามเนี่ย AIS คงไม่ได้ทำคนเดียวแน่
ๆ แน่นอนครับ มี partner เยอะเลย ทั้งเจ้าของพื้นที่อย่างจุฬา มี Gulf มี Tada Entertainment และก็อีกหลายหน่วยงานเลย
ๆ อืม เป็นโปรเจกต์ใหญ่จริง ๆ นะคะ
ครับ สรุปแล้ว AIS SIAM เนี่ย ก็ไม่ใช่แค่ flagship store สวย ๆ นะครับ แต่มันคือความตั้งใจสร้างพื้นที่ที่เรียกว่า Community Play Space จริง
ค่ะ ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีเพื่อให้ Gen Z หรือใครก็ตามที่มีใจสร้างสรรค์ ได้มาเล่นลองลุยตามคอนเซปต์เขา
ๆ ใช่ครับ ซึ่งถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ย ก็น่าสนใจนะที่บริษัทเทคโนโลยีอย่าง AIS หันมาสร้างพื้นที่ทางกายภาพแบบนี้ใจกลางเมืองเลย
นั่นสิคะ ปกติเราจะนึกถึงบริการออนไลน์แอปพลิเคชันอะไรแบบนั้นมากกว่า
ครับ มันอาจจะสะท้อนว่าการเชื่อมต่อกันในโลกจริง การมีปฏิสัมพันธ์กันจริง ๆ ก็ยังสำคัญอยู่ หรืออาจจะเป็นการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ผ่านการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ไลฟ์สไตล์อะไรทำนองนั้น
เป็นการลงทุนที่น่าจับตาดูผลลัพธ์ในระยะยาวมาก ๆ ค่ะ
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามทิ้งท้าย ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า การที่องค์กรใหญ่ด้านโทรคมนาคมอย่าง AIS เนี่ย หันมาทุ่มสร้าง Community Space ที่จับต้องได้แบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับกลยุทธ์ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างเหมือนจะมุ่งไปออนไลน์
แล้วพื้นที่แบบนี้จะส่งผลต่อการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ หรือเปลี่ยนรูปแบบการปฏิสัมพันธ์ของคนในเมืองอย่างกรุงเทพได้จริงแค่ไหน อันนี้น่าคิดจริง ๆ ค่ะ